อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเราเคยทำอะไรไว้หรือเลยทำบุญกุศลหรือทำบาปกรรมอะไรไว้ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นอดีตแต่ถ้าปัจจุบันนี้เราคิดได้ว่างั้นถ้าเราทำสิ่งดีๆก็จะเจอแต่ผลดีๆงั้นสวรรค์เนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ถ้าเราสามารถทำสวรรค์วันนี้ทำให้มันเป็นสวรรค์เลยเนี่ยมันก็จะพบกับสวรรค์ในชาตินี้เลยไม่ต้องรอชาติหน้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายการ Alphavet Sharing นะคะ Alphavet องค์กรแห่งการแบ่งปันค่ะ ดิฉันดรเกศินีหลายสุทธิสารผู้ดำเนินรายการนะคะ ทุกท่านเคยลองถามตัวเองดูไหมคะว่า คนเราเนี่ยเกิดมาทำไมนะคะ แล้วต้องการอะไรในชีวิตนะคะ วันนี้นะคะนายสัตวแพทย์กมลชัยธีรเศรษฐธรรมรงค์กรรมการผู้จัดการบริษัท Alphavet จำกัด ซี เค Biotech และ Diamond Vet จำกัดนะคะ จะมาแบ่งปันในเรื่องราวตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ขวดค่ะค่ะ
สวัสดีครับน้องเกด
แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้พี่ขวดเนี่ยเท้าความก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปนะคะ ที่พี่ขวดจะมาพูดในวันนี้ค่ะ มีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ ขอเชิญพี่ขวดเลยค่ะ
เวลาที่เราเรียนจบการศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์มาและเกษตรศาสตร์แล้วเนี่ยอาจารย์เราเริ่มมาทำงานโดยใช้ชีวิตเซลล์เนี่ย ปรากฏว่าเราได้ไปเจอลูกค้าและเราก็มีความสุขการทำงานมีความสุขการได้ทำหน้าที่ในการที่จะเป็นผู้ให้เพื่อจะช่วยเหลือเกษตรกรให้มีคุณภาพของการเลี้ยงที่ดีได้มีรายได้ที่ดี เราก็คาดหวังว่าวันหนึ่งเราอยากมีบ้านเราอยากมีรถเราอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่พอถึงเวลาที่เรามีสิ่งต่างที่สำเร็จเรามีบริษัทที่มั่นคงแข็งแรงพอถึงเวลาได้สิ่งต่างเหล่านี้นาในชีวิตแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิต เราอยากได้ลูกที่ เรียนหมอเพราะเราสอบเข้าหมอไม่ได้แต่ปรากฏพอลูกเรียนหมอแล้วลูกก็จบหมอแล้วตอนนี้ทำงานอยู่เนี่ยปรากฏว่าเราไม่เคย รู้สึกเลยว่าพอยิ่งอายุเยอะกลับมีความทุกข์มากกว่าเดิมเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเราวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราเกิดความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอะคาดหวังแล้วเรามีประสบการณ์ในการทำงานเยอะเราก็คิดว่าต้องทำแบบนี้สิแบบนั้นสิเพราะการทำสิ่งต่างที่เราคิดว่าเราผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ย เราทำแล้วเนี่ยมันดีเราก็อยากให้คนอื่นทำเหมือนกับเราที่เราทำมาแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็คือ บางทีคนอื่นก็ไม่ได้ทำแบบเราเราพอเราไม่ถูกอารมณ์หรือเราไม่ชอบใจ เราก็มีอารมณ์แล้วก็รู้สึกว่ามีอารมณ์โกรธต่างๆขึ้นมาซึ่งต่างๆเหล่านี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราต้องไปหาไปสืบค้นตัวตนของเราที่แท้จริงว่าตัวตนเราเป็นยังไงแล้วสิ่งที่เป็นชีวิตของมันจริงๆเนี่ยทำไมเราถึงจะมีความสุขในการใช้ชีวิตทำไงถึงจะประสบความสำเร็จด้วยและมีความสุขในการใช้ชีวิตด้วย เราก็เลยเริ่มไปที่จะเรียนมีโคชชิ่งต่างๆมากมายเรียนวิธีการที่จะทำงานอย่างมีความสุขแล้วสุดท้ายเราก็มาประมวลสิ่งที่เราเรียนมารวมกับประสบการณ์ของเราที่เราได้ทำงานมารวมกับสิ่งที่เราได้อ่านหนังสืออ่านตำราแล้วเราก็เลยสรุปออกมาแล้วเราได้แนะนำคนอื่นเรื่อยๆมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยถ้าเราได้กลับมาทบทวนได้กลับมาที่จะแนะนำคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยมันคงอยู่ในตัวเราทุกครั้งที่เราโคชชิ่งหรือเราแนะนำคนอื่นไปเนี่ยมันก็อยู่ในตัวเรา มันก็เป็นข้อสติเตือนใจให้เราเนี่ยระลึกถึงเราก็แก้สิ่งที่เป็นปัญหาในชีวิตของเราในขณะคนอื่นมีปัญหาในชีวิตแล้วมาปรึกษาเราเราให้คำแนะนำปรึกษาสิ่งต่างเหล่านี้มันก็จะซ้ำหรือมันก็จะเหมือนกับปัญหาที่เราเจอทำให้เราเนี่ยสามารถเตือนสติตัวเองได้ว่าเราควรจะทำหรือไม่ทำอะไรจากนี้ไปมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ได้ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้ววันนี้เราก็อยากจะมาถ่ายทอดสิ่งที่เราศึกษาเพิ่มเติมทั้งความรู้และประสบการณ์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ให้น้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายเนี่ยได้รับรู้เผื่อจะมีปัญหาที่เหมือนกันหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเติมเต็มที่แต่ละคนต้องการรับรู้ให้เพิ่มเติมมากขึ้นเพื่อประโยชน์ของแต่ละคนครับ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นในตอนแรกแล้วนะคะ ในเทปนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับว่าเราเกิดมาทำไมและต้องการอะไรในชีวิตนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ อยากให้พี่ขวดเริ่มแชร์ได้เลยค่ะ ค่ะ
คือเราเกิดมาทำไมเนี่ยทำไมวันนี้ถึงต้องเริ่มต้นจากว่า เราเกิดมาทำไม คือเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถามว่าเราเกิดมาทำอะไรแล้วเราต้องการอะไรในชีวิตก่อนที่เราจะรู้ว่าเราเกิดมาทำไมเราต้องการอะไรและทำงานเพื่อใครเนี่ย เราต้องให้รู้ความหมายว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์นั่นนะถือว่าเราโชคดีมากถามว่าโชคดียังไง ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะเคยได้ยินจาก ในคำสอนทางศาสนาหรือว่าเคยได้ยินมาว่าอย่างพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นน่ะมันมีความยากมากเลย ยากกว่าสิ่งที่อุปมาอุปไมยเหมือนกับว่ามีเต่าในทะเลที่ตาบอดเนี่ยแล้วทุกๆร้อยปีจะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำเนี่ย แล้วมีห่วงยางเล็กๆหนึ่งห่วงเนี่ยอยู่ในทะเลเนี่ยเพลินเต่าตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมาในในวินาทีนั้นเนี่ยหัวของเต่าเนี่ย มาคล้องกับ ห่วงยางเนี่ยพอดีเนี่ย โอกาสตรงนี้มันเกิดยากมากเลย ที่เต่าตัวหนึ่งนานๆจะโผล่ขึ้นมาแล้วมาสวมเข้ากับห่วงยางนี้พอดีเนี่ย ซึ่งโอกาสที่เกิดยากขนาดนั้นเนี่ยเขาบอกในเชิงของการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นน่ะมันมีโอกาสที่เกิดยากยิ่งกว่าบางคนบอกดูผิวเผินแล้วเหมือนกับว่า มันง่ายนะเพราะทุกวันนี้ก็มีคนเกิดอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราเทียบกับสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้แล้วเนี่ยจำนวนชนิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีมากมายหลายล้านชนิดนะและแต่ละชนิดก็มีจำนวนหลายล้านตัวเนี่ย ไม่รวมกับความเชื่อทางศาสนาว่าเรามีพวกเปรตอสุรกายอะไรที่มันต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานอีกนะ และสิ่งต่างๆกว่าจะหมุนเวียนมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยต้องเป็นคนที่มีบุญจริงๆ อันนี้เมื่อเรายากแล้วที่จะเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราได้โอกาสพิเศษเราเป็นคนที่โชคดีเนี่ยที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้การที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดถามว่ามนุษย์เนี่ยแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานยังไง คือมนุษย์เนี่ยก็สามารถที่จะทำสิ่งที่ดีและไม่ดีได้ตัวเราเองแยกแยะสิ่งผิดชอบชั่วดีได้งั้นเราสามารถที่จะทำสิ่งดีๆพอสิ่งดีๆที่เราทำขึ้นมาเราก็ได้รับสิ่งที่ดีในชีวิตเราก็จะเหมือนกับว่าได้สะสมบุญบารมีก็จะไปเปิดชาติหน้ามีภพหน้าจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเกิดในภพในชาติหน้าที่ดีๆได้พอเราเลือกที่จะเกิดในสิ่งที่ดีๆอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเราเคยทำอะไรไว้หรือเลยทำบุญกุศลหรือทำบาปกรรมอะไรไว้ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นอดีตแต่ถ้าปัจจุบันนี้เราคิดได้ว่างั้นถ้าเราทำสิ่งดีๆก็จะเจอแต่ผลดีๆงั้นสวรรค์เนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ถ้าเราสามารถทำ สวรรค์วันนี้ทำให้มันเป็นสวรรค์เลยเนี่ยมันก็จะพบกับสวรรค์ในชาตินี้เลยไม่ต้องรอชาติหน้านะครับอันถามว่ามนุษย์เราเกิดมาแล้วเนี่ย มันก็มีความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะความต้องการมันมีความหลากหลายมากมายหลายอย่างบางคนก็อยากต้องการนู่นบางคนอยากต้องการนี่ซึ่งวัตถุประสงค์ของแต่ละคนก็มีความหลากหลายแตกต่างกันไปแต่สุดโดยรวมไม่ว่าจะต้องการอะไรก็ตามสุดท้ายเนี่ยมนุษย์ทุกคนต้องการตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของเราก็คือความสุข
ค่ะ
ครับ
และความสุขนี่มีหลายด้านมากเลยอะค่ะพี่ขวด เราควรจะโฟกัสด้านไหนบ้างดีอะคะ
คือความสุขเนี่ยแต่ในแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีหลายๆด้านที่ไม่เหมือนกันมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกันแล้วก็มีการอบรมเลี้ยงดูที่แตกต่างกันนั้นความคิดประสบการณ์ต้นทุนชีวิตต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความต้องการที่หลากหลายสมมติถ้าเราเขียนความต้องการของเราสักยี่สิบข้อแล้วตัดทอนลงไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าให้เหลือแปดข้อเนี่ยโดยสรุปแล้วชีวิตของมนุษย์ที่ต้องการความสุขเนี่ยและตอบสนองความสุขของมนุษย์นั้นน่ะมันก็จะมีอยู่แค่แปดด้านใหญ่ๆของชีวิตซึ่งถ้าหากว่าเราเอาเป็นวงกลมแล้วเราให้ชื่อวงกลมนี้ว่าวงล้อชีวิตแล้วแบ่งวงกลมนี้เป็นแปดช่องของชีวิตเราก็จะ
อืมค่ะ
เอาวงกลมเนี่ยเป็นแปดช่องของชีวิตเนี่ยเราก็จะพบว่าในแปดช่องนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญและทำให้เกิดความสุขในชีวิตมันก็จะแบ่งแยกย่อยออกมาเป็นว่าความสุขที่สำคัญในช่องแรกก็คือว่าความสุข จากความสำเร็จในหน้าที่การงานทำไมถึงต้องโฟกัสความสุขจากความสำเร็จในหน้าที่การงานเพราะว่าความสุขจากความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยมันนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองถามว่าทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นปัจจัยที่สำคัญแต่มันก็สร้างความสุขได้โดยตรงเพราะว่าการที่เราจะมีความสุขต้องใช้เงิน เราอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆเราก็ต้องใช้เงินเราอยากจะสะดวกสบายเดินทางสะดวกสบายก็ต้องซื้อรถเราร้อนเราซื้อแอร์มาติดเราก็ต้องเสียเงินค่าแอร์เราก็ต้องมีเงินจ่ายค่าไฟอันสิ่งต่างๆเนี่ยมันต้องล้วนแต่ต้องใช้เงินในการที่จะทำให้เกิดความสุขงั้นเราจะมีความสุขได้เราต้องใช้เงินอันที่สองเนี่ยความสุขจากการที่เราคือมี relationship ที่ดีอ่ะงั้นการที่มี relationship หรือความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนเนี่ยหรือว่าเรามีเครือข่ายหรือมีเพื่อนฝูงที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ่ะเหมือนกับว่ามีความสุขเพราะเราไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดาย ถ้าในโลกทั้งโลกเนี่ยมีคนที่ตายหมดเลยแล้วเหลือเราคนเดียวอ่ะถามว่าเราจะมีความสุขไหมเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อใครอ่ะอันการที่เรามีความสุขเพราะเรามีกัลยาณมิตรที่ดีซึ่งคอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างส่งเสริมดูแลกันและพาไปพบแต่สิ่งดีในชีวิตเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับความสุขมากนะครับไอ้ช่องที่สามก็คือเราอยากจะโฟกัสว่าความสุขนั้นน่ะมันต้องมาจากครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่อบอุ่นก็ต้องเป็นครอบครัวที่เกิดจากความรักความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันซึ่งพวกนี้ถ้าเราอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นเราก็ยังมีความสุขนะครับ อันที่สี่ก็เป็นช่องของความสุขที่ได้จากการมีสุขภาพที่แข็งแรง ถามว่าบางทีเราขนขวายเราหาเงินหาทองมาเยอะแยะเราหาความสุขด้านต่างๆมาแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยเลือกระหว่างทรัพย์สินเงินทองกับสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยทุกคนเนี่ย ทุกคนเลยแม้แต่ผมเองอ่ะก็เลือกสุขภาพที่แข็งแรงเพราะถ้าเราไม่มีสุขภาพที่แข็งแรงเวลาเราป่วยที่ไหนโอ้โหเราจะมีความทุกข์มากเลยสุดท้ายมีเงินทองมากองเราก็ไม่เอาขอให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงถามว่าสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยมันมีความสำคัญมากในชีวิตของเราเลยเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยขับเคลื่อนชีวิตของเราเราอยากมีความสุขด้านอื่นๆเราอยากจะสร้างโปรเจกต์ชีวิตเราอยากทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าพรุ่งนี้เราตายโปรเจกต์ที่เราเขียนไว้เราก็ไม่สามารถทำต่อได้ถ้าเราว่าเราจบสิ้นเกมชีวิตของเราไม่สามารถจะดำเนินชีวิตต่อไปได้งั้นความสุขในการมีสุขภาพแข็งแรงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของช่องที่สำคัญมาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปสี่ช่องแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะ การมีความสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อีกสี่ข้อนะคะ อยากให้พี่ขวดพูดต่อเลยค่ะ
คือเราก็มาวิเคราะห์ว่าไอ้ความสุขที่เราจะมีความสุขได้เนี่ยหลักใหญ่ๆนะนอกจากสี่ข้อที่ผ่านมาแล้วเนี่ยความสุขจากการที่เราเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ก็มีศักยภาพเนี่ยเวลาไปไหนก็มีเสน่ห์นะเพราะเหมือนว่าถ้าเรามีศักยภาพที่ดีที่พร้อมใครๆก็อยากเข้าหาเราอยากให้เราช่วยเหลืออยากมาคุยกับเราอยากจะมาเอาอกเอาใจสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับความสำคัญมันก็เป็นความอิ่มเอมใจของเราอ่ะในฐานะที่เป็นผู้ที่มีศักยภาพที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ก็ต้องมีศักยภาพที่ดีด้วยงั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปสู่คนที่มีคุณภาพที่ดีอันถามว่าคุณภาพที่ดีของคนก็คือจะต้องเป็นคนที่เก่งและคนดีคนเก่งคือคนที่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอ่ะพอทำงานเยอะๆก็เกิดความแตกฉานในงานเกิดความชำนาญมันก็ทำให้เรารู้จริงพอรู้จริงก็ทำให้เราเกิดความสำเร็จในการทำงานส่วนต้องเป็นคนดีด้วยคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมมีจิตใจที่เมตตากรุณามีน้ำใจคอยช่วยเหลือผู้อื่นทั้งเสียต่างเนี่ยเวลาเราไปไหนก็มีคนรักใคร่ชอบพอก็นำมาซึ่งความสุข ไอ้ช่องที่หกก็คือความสุขจากการที่ได้ได้รีแลกซ์ คือได้พักผ่อนหย่อนใจ ได้ทำกิจกรรมที่เราชอบอ่ะ บางทีเราอยากไปเที่ยวพักผ่อนเราอยากไปพบปะเพื่อนฝูงเราอยากกินอาหารอร่อยพวกนี้คือสิ่งที่เป็นกิจกรรมที่แต่ละคนซึ่งก็ชอบไม่เหมือนกันงั้นถ้าเราทำสิ่งที่ชอบเราทำสิ่งที่รักเนี่ยเราก็มีความสุขแต่ว่าการที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะต้องทำให้ตัวเราเองไม่เดือดร้อนเราอยากมีความสุขแต่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนหรือไปเบียดเบียนผู้อื่นอ่ะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องงั้นตัวเราไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนในขณะเดียวกันก็คือเหมือนกับว่าตัวเราเองพอใจคนอื่นพอใจและคนรอบข้างพอใจนั่นคือเงื่อนไขที่เราต้องทำส่วนหัวข้อที่เจ็ด เป็นความสุขจากการเป็นผู้ให้อันผู้ให้ย่อมมีความสุขมากกว่าผู้รับแต่การที่จะเป็นผู้ให้ได้ต้องสร้างความพร้อมการเป็นผู้ให้ถ้าอยากให้ความรู้ก็ต้องมีความรู้มากพออยากให้เวลาก็ต้องมีเวลามากพออยากให้เงินก็ต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากพออันสิ่งต่างๆเนี่ยเราต้องสร้างความสมบูรณ์แบบเพื่อพร้อมจะเป็นผู้ให้อยู่เสมออันการได้เกิดมาเป็นมนุษย์คุณค่าของการที่เราจะมีความสุขก็คือการได้ทำคุณค่าให้กับมนุษย์แล้วก็สร้างประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่แก่ผู้คนได้มากน้อยแค่ไหนเราจะสังเกตว่าประมุขของประเทศต่างๆรัฐบุรุษหรือผู้นำที่ยิ่งใหญ่เนี่ยที่เป็นที่รักของทุกคนเนี่ยล้วนแต่สร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้คนประเทศชาติและสร้างผลงานที่เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อมวลมนุษยชาติไม่ว่าจะเป็นอย่างพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยหรือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่เป็นที่รักของพวกเราได้รับการเทิดทูนให้เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกมหาตมะคานธีก็เป็นรัฐบุรุษที่ยิ่งใหญ่ของอินเดียหรือว่าแม้แต่บุคคลทั่วไปเช่นโทมัสแอนวาเอดิสันที่คิดค้นหลอดไฟฟ้าให้เราได้รับแสงสว่างทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ล้วนแต่สร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้คนมากมายส่วนข้อที่แปดเป็นสิ่งที่จะมีความสุขมากเลยก็คือเรื่องของความเชื่อทางจิตวิญญาณเป็นความเชื่อที่เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ในพุทธศาสนาก็เหมือนกับว่าการปล่อยวางการไม่ยึดติดแล้วก็ไม่มีทิฏฐิไม่ยึดมั่นถือมั่นแยกแยะถูกผิดได้ก็คือเราต้องมีสติมีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เราปฏิบัติแล้วก็อยู่ในปัจจุบันแล้วก็ปล่อยวางอารมณ์ต่างๆปล่อยวางความโกรธแล้วนำไปสู่การหลุดพ้นเพื่อจะมุ่งไปสู่นิพพานซึ่งเป็นการหนทางการดับทุกข์ถ้าจิตใจเราสงบเราก็มีความสุขซึ่งไอ้วงล้อชีวิตทั้งแปดด้านเนี่ยมันนำพาซึ่งมาความสุขถ้าเราลองแบ่งสเกลโดยมีจุดศูนย์กลางเป็นศูนย์แล้วเส้นระวงเป็นสิบเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยแปดด้านเนี่ยคุณลองเขียนมาในแปดด้านที่เราแนะนำไปเนี่ยแล้วลองระบายสีว่าวันนี้ เราโฟกัสในแต่ละด้านเนี่ยมากน้อยแค่ไหนโดยที่แต่ละคนก็มีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกันดังนั้นจุดมุ่งหมายความต้องการและโฟกัสในแต่ละด้านจึงแตกต่างกันออกไปแต่ไม่ว่าจะเป็นคนที่พ่อแม่รวยมีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็จริงแต่นั่นก็คือเป็นเงินทองของพ่อแม่งั้นเราเองอยากจะให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานเพื่อความมั่นคงของชีวิตก่อนเพราะเมื่อเราได้ทรัพย์สินเงินทองที่คุณหาไม่ได้ตัวเองมันจะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าและเป็นทรัพย์สินที่มันจะไม่หมดไปง่ายๆงั้นถ้าเรามีความมั่นคงในหน้าที่การงานแล้วเนี่ยความสุขในด้านอื่นของชีวิตก็จะตามมาส่วนผมเองเนี่ยวันนี้เราถือว่าชีวิตได้ล่วงเลยมาอยู่ในบั้นปลายของชีวิตแล้วพอเกินหกสิบก็ถือว่าบั้นปลายของชีวิตแล้วงั้นสิ่งที่เราจะโฟกัสเนี่ยซื้อสิทธิ์ก่อนหน้านี้นอกจากทรัพย์สินเงินทอง เรื่องของหน้าที่การงานความสัมพันธ์และการพัฒนาตนเองน่ะตรงนั้นเราได้โฟกัสและผ่านตรงนั้นมาแล้วงั้นวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสในสิ่งที่คิดว่ามันจะสร้างประโยชน์ให้กับเราแล้วก็สร้างความสุขให้กับเราในบั้นปลายนั่นก็คือเราจะโฟกัสในเรื่องของ ครอบครัวโฟกัสในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงโฟกัสในเรื่องของการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็เรื่องของความเชื่อทางจิตวิญญาณก็คือหมายว่าเราก็ต้องเริ่มไปปฏิบัติธรรมแล้วนะเริ่มไปให้ทานรักษาศีลภาวนานะเพื่อให้จิตใจเราสงบเราจะได้แยกแยะสิ่งต่างๆว่าอะไรที่เราจะต้องปล่อยวางและไม่ยึดติดมันเพื่อจะเป็นพื้นฐานชีวิตให้เรามีความสุขซึ่งตรงเนี้ย การจะโฟกัสสิ่งต่างๆเนี่ยว่าเป็นพื้นฐานชีวิตที่สำคัญและเป็นรากฐานชีวิตงั้นถ้าเป็นวัยหนุ่มสาวก็ควรจะโฟกัสในสิ่งที่มีความจำเป็นในรากฐานของชีวิตก่อนเพื่อให้เรามีชีวิตที่แข็งแรงเราก็จะได้มีความสุขในช่องอื่นๆตามมาดังนั้นเราจะต้องขยันที่จะลงมือฝึกฝนแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทให้ในแต่ละชีวิตของเราเนี่ยให้เติมเต็มความสมบูรณ์ในแต่ละช่องเพื่อนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขในชีวิตนั้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยค้นหาตัวตนของเราว่าเรามีเป้าหมายยังไงต้องการอะไรในชีวิตแล้วเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อใครซึ่งมันจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเราให้ได้รับความสำเร็จและความสุข ในเวลาที่รวดเร็วเมื่อเราได้เป้าหมายได้แนวทางได้วิธีการแล้วเนี่ยเราก็ต้องมุ่งสู่เป้าหมายนั้นด้วยวิธีการที่ถูกต้องทิศทางที่ถูกต้องเราก็จะได้เป้าหมายที่ถูกต้องตามที่เราต้องการอันนั้นก็คือสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนเนี่ย นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตของแต่ละคนนะครับ
ขอบคุณพี่ขวดมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับความรู้นะคะมากมายนะคะจากพี่ขวดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งแปดข้อเนี่ยเป็นความรู้ที่เราได้จากพี่ขวดในทางทฤษฎีนะคะ อยากให้ทุกท่านลองกลับไปย้อนดูนะคะ แล้วก็ลองนำไปปฏิบัติใช้นะคะในชีวิตประจำวัน ทีนี้ในภาคปฏิบัติเนี่ยพี่ขวดมีแนวทางที่จะแนะนำยังไงบ้างคะว่าเออเขาทราบแล้วแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ย
จริงแล้วไอ้ทฤษฎีเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยเวลาเราพูดหรือเขาอ่านตำราเนี่ยมันรู้หมดอ่ะ
ค่ะ
รู้หมดว่าทำดีคืออะไรทำไม่ดีคืออะไรสิ่งต่างๆเราเนี่ยมันรู้หมดแต่สุดท้ายเนี่ยพอรู้แล้วไม่ทำอ่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นการที่เราจะเกิดประโยชน์ได้รู้แล้วต้องลงมือทำงั้นการลงมือทำเนี่ย เราอาจจะลงมือทำด้วยตัวเองหรือมีคนอื่นโน้มน้าวให้เราทำงั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเราพร้อมที่จะเป็นโคชชิ่งหรือเป็นแนะนำให้คุณลงมือทำให้ถูกทิศถูกทางถูกเวลาแล้วก็ถูกเป้าหมายสิ่งต่างเหล่านี้เราก็เลยอยากจะถ่ายทอดในแปดด้านของชีวิตเนี่ยมันก็มี detail อีกนะว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงเราจะโฟกัสในสิ่งต่างๆในแปดด้านนี้ยังไงให้เราถึงเป้าหมายด้วยความสำเร็จที่เราตั้งใจเพื่อนำมาซึ่งความสุขของชีวิต นั้นเราก็จะพยายามที่จะถ่ายทอดเนื้อหาต่างๆเหล่านี้ให้กับผู้ฟังหรือว่าคนที่ต้องการและสนใจให้รับประโยชน์ตรงนี้จริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะในตอนต่อต่อไปอะค่ะพี่ขวดเราจะมีอะไรให้ทุกท่านติดตามบ้างคะ
คือมันก็คงจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความสำเร็จในชีวิตงั้นก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเราต้องเข้าใจการใช้ชีวิตก่อน ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
ค่ะโอ้น่าติดตามมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็ในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่ขวดมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพจ Alphavet นะคะมีทั้งช่องทางการติดตามไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะคะแล้วก็พบกันอีกทีในตอนหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ